ผมเชื่อว่าหลายคนไม่รู้ว่า สินค้า Organic ที่เราซื้อกันเนี่ยจริงๆแล้วเป็น Organic ที่ไม่ได้รับการรับรองโดยสถาบันใดเลยนะเป็น Organic ที่แต่งตั้งตัวเองด้วย ฤทธิ์ของคนขายทั้งนั้น เนี่ยลองไปถาม ChatGPT ดูก็ได้ว่ามีสินค้า Organic ปลอมจริงไหม เขาก็ตอบเลยนะครับว่าจริง เพราะว่าสินค้า Organic เนี่ยส่วนมากอ่ะคนก็จะชอบเคลมตัวเองกันว่าของตัวเองเนี่ย Organic แต่ว่าอยู่ดีๆก็เคลมอ่ะโดยไม่มีใครมารับรอง ปกตินะครับการเคลมว่าสินค้าตัวเอง Organic เนี่ยจะต้องมีหน่วยงานรับรอง คือมีตั้งแต่การตรวจสินค้านะครับ ตรวจโรงงาน รวมถึงตรวจตั้งแต่ต้นน้ำอ่ะยันปลายน้ำ ซึ่งสัญลักษณ์ Organic เนี่ยอย่าง Organic แท้นะครับ อย่าง ยู เอส ดี เอ เนี่ยเราเจอกันบ่อยนะ เป็นหน่วยงานของสหรัฐ นะครับ อย่าง อี ยู Organic นะที่เป็นธงและมีรูปดาว อันนี้เราก็เห็นกันบ่อยอ่ะลองยกตัวอย่างให้ดูนะครับ สินค้า Organic แท้นะ มันก็จะมีคำว่า Organic แน่นอนอ่ะหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะต้องมีสัญลักษณ์ของหน่วยงานที่รับรองด้วยนะ อย่างสินค้าตัวนี้นะครับเขาก็จะมีสัญลักษณ์ของ ยู เอส ดี เอ ก็คือหน่วยงานของสหรัฐ แล้วก็สัญลักษณ์ของ อี ยู ซึ่งแปลว่าเขาได้รับการรับรองทั้งสองสถาบัน สามารถแบบเคลมคำว่า Organic ได้ แต่มันจะมีสินค้าอีกพวกจำพวกหนึ่งที่บอกว่าตัวเองเป็น Organic แต่ว่าเราไม่เห็นหน่วยงานรับรองเลย ก็ไม่เข้าใจว่าใครไปรับรองเขา เขารับรองตัวเองหรือมันรับรองอะไร แต่ต้องบอกก่อนนะ ไม่ใช่ว่าแค่สองสถาบันนี้นะที่รับรอง Organic ได้ จริงๆแล้วอ่ะมีสถาบันรับรองอีกหลายๆสถาบัน อย่างในไทยเองก็มีนะครับ หรือ อ่า ไอโฟม อะไรเงี้ยก็มี คือมีหลายสถาบัน อย่างน้อยอ่ะก็ต้องมีสถาบันรับรอง ใครที่ไม่แน่ใจว่าสินค้าที่ตัวเองซื้อเนี่ย Organic ไหม Organic หรือเปล่าเนี่ย ลองถามคนขายดูว่าคำว่า Organic เนี่ยเขามีสถาบันรับรองหรือเปล่า ถ้าไม่มีแสดงว่าเขาแต่งตั้งตัวเองไง และตรงนี้แหละมันน่ากลัว เพราะว่าขนาดผู้ผลิตอาหารน่ะยังไม่เข้าใจเลยว่า Organic คืออะไร และเขาจะเข้าใจได้ไงว่าสิ่งที่เขาทำมาขายคุณน่ะมันเป็นสินค้าอะไร เข้าใจไหมครับ คือ คนที่ผลิตอาหารขายอย่างน้อยคุณต้องเข้าใจกระบวนการผลิตอาหารหรือกฎหมายเกี่ยวกับการทำอาหารระดับหนึ่งนะถึงจะประกอบธุรกิจนี้ได้ แต่อยู่ดีๆเนี่ยบางคนน่ะก็เข้าใจว่าธุรกิจอาหารน่ะตลาดมันใหญ่และกำไรมันดี ผู้บริโภคมันเยอะ ก็กระโดดเข้ามาทำนะครับ โดยคนพวกนี้บางทีก็ไม่มีจริยธรรม ก็เคลมกันมั่วๆ สุดท้ายใครซวยก็คือผู้บริโภคไงนะ เพราะฉะนั้นหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะจะทำให้คุณเข้าใจคำว่า Organic มากขึ้น ว่ามันไม่สามารถแต่งตั้งตัวเองได้ มันจะต้องได้รับการรับรองจากสถาบันนี้นะ และตรงนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับความปลอดภัย แต่ขอแถมนิดนึงว่าสินค้านะ ที่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ เข้ามาสู่ประเทศไทยเนี่ย เอ่อถ้านำเข้าแบบถูกต้องนะ กระบวนการการนำเข้าเนี่ยยากมาก เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยจะนำเข้ามาได้อย่างน้อยโรงงานในต่างประเทศเนี่ยต้องผ่านมาตรฐานอาหารนะครับ ความปลอดภัย ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน ซึ่งเป็นมาตรฐานความปลอดภัยอาหารเนี่ยระดับสากล เพราะฉะนั้นเขาจะมีการตรวจทั้งสารตกค้างแร่ธาตุต่างๆ หรือว่า เชื้อโรคอะไรต่างๆเนี่ยตรวจมาก่อนแล้ว ถ้าผ่านเนี่ยถึงจะนำเข้าในประเทศไทยได้ แต่ถามว่าทำไมมันมีอาหารที่น่าอันตรายเนี่ยเข้าเข้ามาในประเทศไทย พวกนี้นะครับเข้ามาโดยสายเทานะ ซึ่งรู้กันอยู่ดีว่าในประเทศไทยมันสายเทามีจริงนะครับ และพวกนี้นะจะราคาถูกกว่าปกติ ผมขอบอกเทคนิคง่ายๆนะ ใครที่เลือกสินค้าออร์แกนิกนะครับ สินค้าออร์แกนิกพวกนี้นะ มันจะขายราคาแพง กว่าสินค้าทั่วไป อยู่ประมาณ สามถึงสี่ เท่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าสินค้าออร์แกนิกมันผลิตยาก แล้วโรงงานไหนเนี่ยที่ผลิตสินค้าพวกออร์แกนิกนะครับ ก็ต้องผลิตออร์แกนิกทั้งหมดเลย มันไม่สามารถผลิตออร์แกนิกตัวหนึ่งไม่ออร์แกนิกตัวหนึ่งได้ เพราะว่ามันจะเกิดการปนเปื้อน เข้าใจไหม ออร์แกนิกอ่ะคือความ บริสุทธิ์ คือความสูงสุดของมันอ่ะ ความเรื่องมากก็คือออร์แกนิก เพราะฉะนั้นลายผลิตที่ใช้ผลิตออร์แกนิก มันไม่สามารถรวมกันกับลายอื่นได้นะ ตรงเนี้ยมันก็เลยต้นทุนสูง มันไม่ค่อยเป็นที่นิยมหรอกครับ เพราะว่าสินค้ามันราคาแพงอะ แต่มันก็มีบางคนที่ใช้กันอยู่ แต่คำนี้นะครับถูกนำมาใช้โฆษณากันเกลื่อนมาก แล้วก็ปลอมสุดๆ ซึ่งผมคิดว่า ผู้ซื้อนะบางคนก็ยังไม่เข้าใจ แต่หวังว่าหลังจากฟังคลิปนี้คุณจะเข้าใจมากขึ้น แล้วก็เลือกได้ว่าอันไหนคือออร์แกนิกของแท้ โอเคไหม โอเคไหมทุกคน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะ แล้วก็เลือกกันได้ถูกต้อง